สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้อยู่กับ SAKDAWAVE Channel วันนี้เราอยู่ในเกม Summoners War กับการลงหลุมมิตินะ โอเค วันนี้เป็นหลุมมิติ ประจำเดือนมกรานะครับผม โดยทีมที่ผมใช้จะประกอบด้วยแวมไฟโอดินไฟ วูฟน้ำฟลาน แล้วก็อินุแสงนะครับผม wave แรกไม่มีอะไรมากครับผมเคลียร์ creep เลี้ยง skill เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม wave นี้จะยากพอสมควรนะครับผมผมนี่ตีไปหลายรอบพอสมควรเลยนะกว่าจะผ่าน wave นี้ได้เนี่ย คือบอสทั้งสองตัวนะครับผมก็คือตัวสีเทากับตัวสีแดงเนี่ยมันต้องตายพร้อมกันนะ บอสตัว สีเทาเนี่ยมันจะอึดนะ ส่วนบอสตัวสีแดงจะเป็นเน้นที่ damage นะครับผม พยายามเลี้ยงโฟกัส skill ให้ดีนะ แบบ เลี้ยง turn ของ skill อะให้มันตายพร้อมกันอะอย่างนี้เนี่ย เคสตัวอย่างเนี่ยอันนี้ผมเลี้ยง skill พลาดไปหน่อยนะครับผมก็คือ ผมนี่ รีบใจร้อนไงเนี่ยโอลินสอง stack แล้วเหลือขีดนิดเดียวมันไม่ตายไว้เพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ต้องเล่นไปหลายรอบอยู่พอสมควรนะ เทคนิคก็คือการเลี้ยง wave นะครับผมเลี้ยงเป็น skill ดีๆนะเพราะมันต้องตายพร้อมกันนะโอดินตัว damage หมู่เนี่ยสำคัญ เนี่ยอย่างช็อตเนี้ยผมผมว่าผมมั่นใจแล้วว่าผ่านนะ เพราะว่าใส่เกราะแตกได้แล้วอะไรแล้วเนี่ยโอดินศาสตร์ นี่ผ่านแล้ว ส่วน wave นี้ไม่มีอะไรมากครับผม เคลียร์ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ อ่าผ่านไปแล้วอีก wave หนึ่งนะ แล้วก็ wave สุดท้าย wave บอสนะ wave บอสไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมแค่เลี้ยงเลือดมอนให้ดีแค่นั้นพอครับผมนี้ เราเลยหยิบตัวฮิวมาทั้งสามตัวก็คือฟลาน วูฟน้ำแล้วก็อินุแสงนะมาช่วยในการเลี้ยงเลือดของเลี้ยงเลือดของตัว damage หลักตัว damage หลักจะเป็นโอดินกับ แวมไฟ ตัวทำเกราะแตกจะมีสองตัวก็เป็น อินุกับวูฟน้ำ skill สาม นี่วูฟน้ำ skill สามเกราะแตกไปสาม turn แล้วก็เหตุผลที่ผมหยิบวูฟน้ำมาด้วยเนี่ยพอมันจะมีบอสบอสเนี่ยจะมี skill ที่แบบ heal เหมือนคล้ายๆตัวเจ้า อะไรนะลิชแสงนะดูดเลือดเรา ยืนเฉยๆก็ดูดเลือด โอเคครับ อ่าอันนี้ดีที่มันเลือกตัวที่เด็บบางๆหน่อย
Somebody like me. Somebody like me. Somebody like me. Took you out
wave นี้ wave สองครับผมหลังเราเคลียร์มอนได้บอสจะสาดพิษใส่เรานะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมสำหรับพิษมันแต่ก็อย่าชะล่าใจไปนะอันนี้ผมขอเกาะแตกไปก่อนนะ เลี้ยงเลือดไปเรื่อยๆครับผม step เดิมทำให้โอดิน stack ห้าแล้วก็ยิงปุ้มครึ่งหลอด
Was somebody like me. When you asked my name, I panicked, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody, somebody like You told me that
สำคัญคือต้องมี buff กลางปีกนี่ไงที่ผมบอกนี่ไง บอสมันจะดูดเลือดเรานะครับผม อ่าโอเคดีที่มันไม่ลากวุบน้ำมาถ้าลากวุบน้ำนี่ผมซวยเลย
Somebody like me. When you ask my name, I panic, so out of my league. And your body was so magnetic. Before I knew it, we talked and I think about you, a cocktail. You told me that you've been waiting for somebody like me.
มาถึง wave บอส wave สุดท้ายนะครับผม นี่ skill wave บอส wave สุดท้ายมันจะเป็นเหมือนแบบแปะระเบิดพลีชีพแน่ๆตายแน่ๆครับผมถ้าครบสอง turn นะ คือ ตรงเนี้ยเราต้องรีด damage ให้ได้มากที่สุดนะ นี่ไปเรียบร้อยแวมไฟหนึ่งตัวครับผมตัว damage เราแต่แวมไฟทำดีมากแล้วนะทำ damage บอสเกือบตายแล้ว อันนี้โชคดีที่เล่น skill มาดีครับผมมีทั้ง buff ดาบแล้วก็ stack โอดินครบห้า แล้วก็ยังมี buff ปีกด้วยทำให้บอส wave นี้ทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะ เรียบร้อยครับผมสำหรับ ประหอเอ่อหลุมมิติประจำเดือนมกราคมนะครับผม บ้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าวันเนี่ยผมก็สามารถผ่านได้นะครับผม อันนี้ที่เวลามันเยอะเนี่ยเพราะกี้ผมไปข้างนอกมาแป๊บหนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ปล่อยเกมทิ้งไว้นะเวลาเลยสิบนาทีนะความจริงน่าจะประมาณอยู่ที่หก ห้าถึงหกนาทีนะครับผม รุ่นหลุมมิติเรื่องนี้ผมขอเลือกเป็น Swift เอช พี แล้วกันนะไปลุ้นดวงกันนะครับผม
Hey, what the hell? You're pretending that you like somebody else. Like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone. Let's be alone. So why don't we stay out till the morning light? Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So what the hell?